มูเตลู คำๆนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันมาบ้างแล้วนะครับ คนที่ชื่นชอบและอยู่ในสายนี้ก็มีมากอยู่พอเชียวนะครับ ใครบ้างก็ไม่ชอบอภินิหารหรือความศักดิ์สิทธิ์ดังที่ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ แล้วยิ่งสมัยนี้นะครับ ในยุคสมัยที่คนเริ่มจะหันออกมาทำธุรกิจส่วนตัวกันมากขึ้น และการลุยเดี่ยวในสายทางธุรกิจก็ไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับ การหาที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมันก็ไม่เคยสูญหายไปนะครับ คนไทยเรายังเชื่อในเรื่องของขลังเครื่องรางกันอยู่นะครับ ไม่ว่าจะการดูดวงดูลายมือดูไพ่ยิปซี การบูชาพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆนะครับ แม้แต่การแสวงหาตัวเลขมงคลล้วนจัดอยู่ในสายมูเตลูทั้งสิ้นนะครับ ในปัจจุบันนะครับ เครื่องรางของขลังในสมัยนี้นะครับ ก็ไม่ได้เหมือนแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์ มีความกลมกลืน และเริ่มสวยงามจนเริ่มได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นนะฮะ และมันก็แทรกซึมจนกลายเป็นแฟชั่นไปแล้วในที่สุดนะ และเด็ดไปกว่านั้นก็คือไม่ได้มีแค่ไทยเท่านั้นนะครับ มูสายคนต่างประเทศก็ชอบนะครับ ไม่แพ้เหมือนบ้านเราเหมือนกันนะครับ เริ่มอยากรู้กันแล้วใช่ไหมครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะหยิบยกตัวอย่างนะครับ ที่ผมนำมารีวิววันนี้ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับ หลักๆแล้วนะครับ มูเตลูมีด้วยกัน4ด้านนะครับ ด้านที่1 ด้านความรักนะครับ ด้านที่2 ค้าขายนะครับ ด้านที่3 การเงินเรียกทรัพย์ ด้านที่4 โชคลาภ โดยจะสรุปคร่าวๆให้ฟังกันในคลิปนี้ต่อไปนะครับ 9 ของขลังนักเทรดยอดนิยม สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาวเทรดเดอร์ทุกท่านลูกเผ่าที่น่ารักทุกคนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะพามาชมของขลังของเหล่ามูเตลูสายเทรดเดอร์นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็มีเป็นของตัวเองใช่ไหมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมารีวิวนะครับ ว่ายอดนิยมของขลังของเหล่าเทรดเดอร์นะครับที่รวบรวมเนื้อหามาว่าชอบอะไรบ้างนะและส่วนตัวเนี่ยผมบูชาอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ปี่เซียะนะครับ วัตถุมงคลยอดนิยมที่เชื่อกันว่าเป็นมังกรตัวที่9 หรือเรียกกันว่าเทพแห่งโชคลาภนะฮะที่มีการบูชาโดยเชื่อว่าช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้าย เรียกทรัพย์เงินทองให้ไหลมาเทมานะครับ ซึ่งการบูชาปี่เซียะเนี่ยในยุคนี้มีทั้งการนำมาเป็นสร้อยข้อมือนะครับ เป็นรูปร่างขนาดเล็กบูชาโต๊ะทำงานใส่กระเป๋าแถมยัง เป็นรูป background แป๊ะเซียในหน้าจอโทรศัพท์มือถือได้อีกด้วยนะครับ อันดับ2นะครับองค์พญาครุฑนะครับด้วยความเชื่อว่าพญาครุฑนะครับเป็นผู้ที่มีอำนาจและพลังเหนือทุกอย่างหากบูชาจะช่วยหนุนความเจริญในหน้าที่การงานนะครับมีการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งได้ดังสมปรารถนานะครับ ช่วยในเรื่องการเงินและเอาชนะอุปสรรคต่างๆทำให้เกิดความยอดนิยมบูชาองค์พญาครุฑกันมากนะครับซึ่งก็มีการดัดแปลงให้พกพาง่ายไม่ว่าจะเป็นล็อกเก็ตสร้อยคอรูปภาพ หรือเป็นรูปปั้นนะครับผม อันดับ3นะครับต่อมาเลยนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นหนึ่งในเครื่องรางของขลังที่ชาวสายมูเนี่ยนิยมพกพาและบูชานะครับเนื่องจากมีความเชื่อว่าการบูชาท้าวเวสสุวรรณจะช่วยเสริมดวงเรื่องบารมีนะครับลาภยศชื่อเสียงและเกียรติยศรวมถึงในเวลาที่การทำงานมีอุปสรรคมีปัญหาอีกทั้งยังบันดาลโชคลาภและความเจริญใน หน้าที่การงานให้อีกด้วยนะครับ อันดับ4นะครับหินมงคลนะครับไม่ว่าจะเป็นไหมทองนะครับบูเลสอาเกตนะครับ ลาพิสนะครับอะไรต่างๆพวก moonstone อะไรพวกนั้นครับ นะตอนนี้ครับต่างก็ฮิตฮอตมากไม่แพ้กับเครื่อง ที่ผมว่ามาก่อนหน้านี้นะครับมันก็หินพวกนี้ครับมีความเชื่อว่า ช่วยในเรื่องของเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยนะครับค้าขายดี นำเงินทองบารมีความสุขสุขภาพดีมาให้นะครับผมอีกทั้งยังประดับความสวยงามได้อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกำไลสร้อยหูต่างหูอะไรประมาณนี้นะครับ อันดับที่5นะครับผม พระพิฆเนศนะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับซึ่งมีผู้คนนะครับ นับถือบูชากันมากมายทั่วโลกนะครับหรือบูชาแล้วจะได้ดังสมใจหวังนะครับเนื่องจากพระพิฆเนศนะเป็นมหาเทพที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยในการประกอบพิธีกรรมต่างๆเป็นสัญลักษณ์ ประจำกรมและศิลปากรนะครับ รวมถึงเป็นเทพเจ้าองค์สำคัญในการทำพิธี ไหว้ครูนาฏศิลป์โขนละครแล้วก็พิธีไหว้ครูของควานช้างแล้วก็อื่นๆนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและกิจการงานนะครับผม อันดับที่6นะครับ พญานาคนะครับเป็นที่นิยมมากนะครับโดยเฉพาะสายมูสายเสี่ยงโชคนะครับเนื่องจาก พญานาคหรือนาคเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงนะครับทุกคน ก็เป็นสัตว์ตำนานที่มีหลายตระกูลที่เป็นสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์นำพาโชคลาภโชคดีความร่ำรวยส่วนใหญ่นะครับจึงมักมีความเชื่อในเรื่องของโชคลาภเงินทอง และความสำเร็จรวมถึงบูชาเพื่อขอพรในการเสี่ยงโชคให้ถูกหวยรวยหุ้นอีกด้วยนะครับผม อันดับที่7นะครับถุงเงินถุงทองนะครับ และ กระพวนเสริมดวงนะครับเป็นเครื่องรางชื่อดังนะครับที่นิยมใช้ในญี่ปุ่นหรือไต้หวันนะครับโดยจะเป็นเครื่องรางนะครับที่เป็นรูปถุงนะครับผมถุงสีทองถุงสีแดงถุงสีเงินก็ว่าไปที่เชื่อว่าหากพกไว้แล้วจะมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับค้าขายร่ำรวยนอกจากนี้เครื่องรางนี้นะครับ ที่หลายคนนิยมพกเป็นแผ่นอักษรจีนยันเสริมมงคลที่ช่วยแก้ดวงตกปีชง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยสุขภาพดีอีกด้วยนะครับผม อันดับที่8นะครับตะกรุดนะฮะ ถือเป็นเครื่องรางเก่าแก่โบราณที่อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับแต่ปัจจุบันหลายคนก็ยังเชื่อถือและศรัทธา มีความเชื่อว่าตะกรุดคือสิ่งคุ้มครองให้พ้นจากอันตรายต่างๆนะครับโดยในบ้านเราเนี่ยมีทั้งในวัดสำนักต่างๆที่มีเกจิอาจารย์ดังๆต่างก็มีตะกรุดปลูกเสกให้เลือกบูชาแต่ตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ อันดับที่9นะครับพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนะครับอันนี้คือเครื่องรางตามกระแสนะครับหรือเครื่องรางประจำตัวบุคคลก็ได้นะครับให้การเคารพศรัทธาหลายคนก็เชื่อมั่น ในตัวเองนะครับอย่างเช่นเชื่อมั่นใน ไอ้ไข่วัด เจดีย์อะไรเงี้ยห้อยพระหลวงพ่อทันใจจากเชียงใหม่ พระรอดของลำพูนอะไรเงี้ยครับเป็นต้นอันนี้ก็แล้วแต่สุดความเชื่อส่วนบุคคลเนี่ยแต่ส่วนตัวเนี่ย บูชาพระพุทธรูปนะครับพระพุทธเจ้านะครับผม โอเคครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับ ของขลังบูชานะครับเดี๋ยวผมจะสรุปไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ และนี่นะครับก็คือของขลังทั้งหมดที่ผมมีอยู่ในเหล่าโต๊ะบูชานะครับต้องท้าความกันก่อนว่า สิ่งของที่ผมรีวิววันนี้ก็คือเพิ่งซื้อมานะครับ นอกนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมได้มาจากก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเมื่อก่อนผมทำไปเซ้งร้านนวดมานะครับก็ได้ทั้งได้ของพระพิฆเนศได้ของพระแม่กาลีนะครับ แล้วก็มี พราหมณ์และก็กุมารนะครับสิ่งของเหล่านี้ผมได้มาตอนที่เซ้งร้านมาซึ่งผมตอนนั้นก็บูชานะหลังๆมาไม่ได้บูชาแล้วเพราะว่า ผม เริ่มตระหนักอยู่ว่าผมนับถืออะไรกันแน่ ส่วนตัวผมตอนนี้นะครับผมนับถือพระพุทธศาสนา หรือพระพุทธรูปนะครับพระพุทธเจ้าคำสอนของพระพุทธเจ้าผมไม่ได้กราบไหว้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าธรรมชาติหรือธรรมะเนี่ยมันอยู่ในใจเราคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยอยู่ในใจเรานะครับไม่จำเป็นต้องกราบไหว้ หินดินปูนก็ได้อิฐดินปูนเนี่ยผมไม่ได้กราบไหว้เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ได้แบบต้องบูชาจ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับผม เพียงแค่เห็นนะครับ เพียงแค่เห็นรูปปั้น ผมก็จะระลึกคำสอนของ พระพุทธเจ้านะครับ แค่นี้ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากแล้วนะครับ ในการใช้ชีวิต ในการดำเนินต่อไป เพราะว่าทั้งชีวิตผมเนี่ยก็คือได้มาจากการเทรดก็คือได้มาจากการพึ่งพาตัวเองนะครับ ไม่ได้ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งนั้น ก็คือทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำ มันก็ดีครับ การที่ขอพรหรืออะไร ก็แล้วแต่อธิษฐาน มันเป็นการตั้งสมการ x ขึ้นมา แล้วการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ก็คือเราต้อง action ไปอีกชั้นหนึ่งก็คือมันจะทำให้สำลิดผลนั่นเอง ผมไม่ได้ลบหลู่นะ แต่ผมเชื่อว่าทุกอย่างนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพลังใจเราล้วนๆเลย นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไม่ว่าจะสายมูเตลูของ สายไหนนะครับ ผมคิดว่าก็คือเสริมกำลังใจให้กับตัวเอง นะครับ ไม่มากก็น้อย นะครับ การเทรดไม่ว่าจะเทรด Forex Option มันก็มีขึ้นมีลงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะ จิตใจขณะนั้นด้วยว่าเรา นิ่งหรือเปล่านะครับ นั่นแหละวันนี้ก็รีวิว ของขลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆจะไปซื้อตามหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ต้องดูก่อนว่าเราเห็นแล้วเนี่ย เห็นท่าน เห็น ท้าวเวสสุวรรณ เห็น พญานาคแล้วรู้สึก มีกำลังใจขึ้นมาไหม แต่ถ้าสมมติว่าเราเห็นแล้วมันมีปฏิสัมพันธ์ หรือมีการตอบโต้กลับเนี่ย แสดงว่าต้องมีพลังงานบางอย่างเป็นแน่แท้นะครับอันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะ เป็นประโยชน์แล้วก็เพื่อความบันเทิงนะทุกคนนะ ยังไม่ได้ทำคลิปเทรดเลย แค่ว่า ให้มาชมว่า เทรดเดอร์เนี่ยมันมีสายมูเตลูไหม <laughs> นะโอเค ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางการเทรดแล้วก็ความบันเทิงขนาดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวไหนก็ลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นไอเดียในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ผมขอฝากกลุ่ม Telegram เช่นเดิมนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆดาวน์โหลดแอป Telegram ที่ Play Store นะครับ ที่ Play Store App Store จากนั้นไปที่ใต้ description นี้จะมีคำว่ากลุ่ม Telegram นะครับ เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็จะไปอยู่ในกลุ่มเปิดนะครับ กลุ่มเปิดก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปบทความเทรด บทความวิเคราะห์ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายให้ติดตามทั้งวันนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆอยากเข้ากลุ่มปิด ค้นหาโพสต์ใดก็ได้ในกลุ่มเปิดจะมีคำว่า @tantrader นะครับ ก็ทักเข้ามาครับว่าอยากเข้ากลุ่มปิดครับ อยากเข้ากลุ่มปิดค่ะนะครับ ทักเข้ามาแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตอบนะครับ แต่ผมไม่ตอบเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะไปตอบอีกทีวันจันทร์ ถ้าผมว่างผมก็จะตอบเองแหละนะครับ ในกลุ่มปิดก็จะมีการเทรดสดนะครับ ไฮไลท์ของกลุ่มนี้คือการเทรดสด ก็ประมาณ 3 ทุ่มนะเดี๋ยวนี้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเลิกงานกันดึกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมี Signal เหมือนกัน Signal Option ยิงยาว Option ยิงข่าว Forex 2 sig ต่อวัน ก็มีประมาณนี้ มีการบ้านเพื่อนๆด้วยนะ เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยโซเชียลมีเดียทุกช่องทางนะครับ ก็คือ Facebook นะครับ อันดับแรกติดตาม Facebook Page Tan Official นะครับ ใครเล่น IG ก็ติดตามด้วยนะครับ @tantrader เข้าไปติดตามผมด้วยดูไลฟ์สไตล์นะครับ ถ้าหากอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมก็ไปที่ Twitter @tantrader เช่นกันนะครับ ไปติดตามได้Blockdit นะครับ ใครที่มี Account Blockdit แล้วอยากติดตามบทความเทรดดีๆ ก็ไปติดตามที่ TraderTan Official ได้เลยไปติดตาม และหากใครชอบบทวิเคราะห์ ทองคำคู่เงินหรือคริปโตบิตคอยพวกนี้ มีวิเคราะห์ทุกวันเลยนะครับ ไปที่ Trading View นะครับ ก็ช่อง TraderTan Official นะครับ ไปติดตามได้ สุดท้ายนี้ฝากเว็บไซต์ คนเล่น Forex นะครับ ใครที่อยากอ่านบทความเจ๋งๆ ก็ไปอ่านในนั้นได้นะครับ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเขียนในเว็บนี้ แล้วก็ไปลงใน Blockdit อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็นช่องทางหลากหลายในการ create งาน ต่างๆนะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาด แนวทางการเทรดวิธีแนวคิดต่างๆนะครับ รวมถึงเล่าประสบการณ์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ